สวัสดีครับพี่น้องนะครับ รอบดึกรอบดึกครับพี่น้องนะครับขอบคุณพี่ หน่อยนะครับ พี่หน่อยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับมื้อนี้ให้ มาไล่ทีมงานอาจารย์นักดนตรีมานะครับพร้อมกับทีมตลกนะครับเพราะว่าที่เป็นโทนคนเลี้ยงสร้างพ่อแหลมแล้วก็อาจารย์หลอยเนาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิแจกให้ตามรายชื่อก็แล้วกันเนาะนะครับเอาเดี๋ยวแจกให้ตามรายชื่อครับนะครับขอบคุณเด้อขอบคุณพี่หน่อยด้วยนะครับ อ่านะครับเตยล่าแล้วเตยล่าแล้วนะครับ คือน้าอาจารย์นักดนตรีก่อนนะครับ <coughs> สารน้ำเก็บของอยู่พี่น้องนะครับ เมื่อเบิร์ดละตีอาจารย์
ครับ
เมื่อเบิร์ดละตี
แล้วนะครับ
แต่ละอาจารย์ทิน
อาจารย์ทิ้ง ถ้าเดี๋ยวเพิ่น
อยู่ตารางตี
ให้ขึ้นไปได้ก็ได้เพิ่นกำลังเก็บของใส่ใส่โดยอาจารย์ลูกตาลครับ
โอเคครับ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  อาจารย์ทินก่อนพี่น้องนะครับ เมื่อเบิดละตีอาจารย์ <laughs> ว่าจีควงให้จักอันอันใดเป็นอันใด เอาจังซี่ มอบหน้าที่ให้อาจารย์ก็แล้วกันจะคนเกาะ
สิบห้าครับ
สิบห้าคนเนาะ สิบห้าคนสิบห้าคน อาจารย์นับเบิงครบสิบห้าพวงไหม ครบสิบห้าพวงไหม
ยังไม่ดีนะ
เพราะว่าอัน
อัน พี่
ครับ
อ๋อห้องคอนไว้ครับ
โอ้ว่าแม่นเอื้อนผมสะดอก
โอ้ยคอยห้องเจ้าลูกพี่เนี่ยเขาก็ห้องพระเอกเขมมาเนาะ
เอาบ่
อืม เดี๋ยวคนจะรับเทียละอันนะหนึ่งสอง
ครับผม
อัน นี่จังไหนพอจะได้สายไฟฮึ
สาม
นี่จังไหนพอจะได้สายไฟมาเบิ่งไงเนี่ยนี่
โอ้โอ้โอ้เฮียเฮีย ลงตาราง <laughs> บ่บ่บ่
ลงไปแล้วบ่
สายไฟอัน
บ่ลงบ่ลง
อันมันทับไปอย่างเงี้ย
ห้า
เส้นใหญ่ๆอยู่อยู่นับตู้เอ็ม หัวใหญ่ๆเส้นดำๆนี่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 ทางตู้เอ็มนี่
เลยไฟหัวเนาะ
แม่นครับสายไฟเนี่ย
เจ็ด แปด เก้า
รถตลาดครับ มันมางาน
สิบสองอยู่ไหน
พี่แล้วมันมันมาพี่
สิบเอ็ด
แต่ว่าถอดทับคุณแล้วสายสาย
สอง สิบสามครับอยู่นี่สิบสาม
สิบสามอันนี้สิบสี่
สี่
อ๋อเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมออกให้อีกเพราะว่า ผมแจ้งคุณไปผิดเนาะกับว่าเป็นอย่างแต่ว่าแต่ว่าก็คือให้ครบทุกคน
ขอบคุณครับ
นะครับให้ครบทุกคน
มากๆนะครับ ขอบ
เครื่องเสียงสิบ่มา
เก็บ
ขอบ
พี่หน่อยพี่หน่อยครับ
ขอบคุณพี่หน่อยหลายๆเด้อครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป
พี่หน่อยสวิต
ครับมีความสุขมากๆเด้อครับพี่หน่อยสวิตเซอร์แลนด์เนาะ
แมนแมนครับ
ครับ ขอบคุณด้วยครับผมเด้อขอบคุณพระเอกเขมด้วย
ครับ
ขอบคุณพระเอกเขมมากๆด้วย
ใช้ระเบงอันนี้อยู่นี่โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่แต่แต่ละนี่พอกันเบิดเอาไปมั้ง
แมนแมนครับพวงละหนึ่งพัน
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่หน่อยให้คน ว่าให้อาจารย์นักดนตรีคนละหนึ่งพันบาท
ครับ ขอบคุณพี่หน่อยมากๆนะครับพี่หน่อยสวิตเซอร์แลนด์
ครับ ครับ
ที่อุปถัมภ์ค้ำชูอาจารย์นักดนตรีทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ขอให้พี่หน่อยร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับ
ครับขอบคุณอาจารย์เป็นหน้าที่เนาะอาจารย์เนาะเพราะว่า
ครับครับเดี๋ยวผมจะจัดการใน
ครับเพราะว่าอันเตยล่ากะเตยล่าปุ๊บปั๊บมันก็เลยเฮ็ดหยังก็บ่ถูก
ในในนี่ แม่นแม่นแม่นครับ
เทิงผมก็ลืมจดชื่อไปพร้อมเพราะมันมีของทีมตลกพร้อม
<laughs> ครับ
ก็เลยได้ให้ไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ให้ไปเป็นบางส่วน
เดี๋ยวผมจะไปบริหารลูกทีมทุกคน
ครับครับครับ
ได้ทุกคนทั่วหน้า
ครับผมครับผม ครับ
ขอบคุณมากนะครับพระเอกเขมัเอารวยรวยเฮงๆปังปังปังตลอดไปสา
คร บถือว่ามอบหน้าที่ให้อาจารย์ทินครับสาธุ สาธุครับอาจารย์ครับสาธุครับ น้องสาวข่อยมาหอบสุดให้ อ่ะ ช้างเมื่อเมื่อเมื่อกี้ใครใครมั่งนะ
ฮะ
เมื่อกี้ใครมั่งนะ
หมายถึง
เมื่อกี้
มาอะไร
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันน่าจะยังไม่ครบเมื่อกี้มีอีจื้น
ที่พี่บอกผมบอกว่ามีมีผม
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ป่วงจื้นหลอยแหลม
อ่า ช้าง
ใช่
ลอยแหลมจื้นพวงห้า
แหลมจื้น
หกกับปุกลุกให้ไปแล้ว
อ่า
หกเหลือผู้ใดอีกเดี๋ยวเดี๋ยวจังจะไปเบิ่งรายชื่อเพราะว่าจำบ่ได้
ครับ
เดี๋ยวจังจะไปเบิ่งรายชื่ออีกส่วนที่เหลือนะครับ
มีมีรายชื่อผมอีกไหม
ก็ก็นั่นไงขอบคุณพี่หน่อย
อ๋อขอบคุณพี่หน่อยนะครับผม นะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ปังๆเฮงๆเฮงๆนะครับเด้อนะครับมาได้ที่ให้มานะครับผมขอบคุณหลายๆโอ้ยสาธุขอให้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่โชคมีแต่ลาภเด้อครับเด้อสาธุ
ครับ นี่จานร้อยก็รับไปแล้วเนาะของพี่หน่อยเนาะ พี่หน่อยสวิต
มีบ่
แอน
เอากันหน้าเวทีนั่นไงที่แขวนใส่เนี่ยให้ครับ
โอ้ขอบพระคุณครับพี่หน่อยครับ สวัสดีค่ะ
เมื่อบุรีรัมย์เลยค่ะ
ไปใส่ก็
กลับบุรีรัมย์
เอาไม่ได้ไปอุดรติ
ไปยังอุดร
เอาโอ้ว่าแม่นบ้านอยู่อุดร นี่เข้าใจผิดมาโดนเติบ
เดี๋ยว
ขอบพระคุณ
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
ขอบพระคุณพี่หน่อยหลายๆนะครับเด้อ
ยี่แปดมีงานใช่ไหมพี่
ให้โชคให้มันให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อ
ไม่มี
พี่หน่อยครับพี่หน่อยครับ
ยี่แปดวันจันทร์บ่
ไม่รู้
หนูหนูกลับมาวันจันทร์
เอาแล้วโอเค
สวัสดีค่ะ
จ้า อ้าวที่ไปใช้ระบาดนี่
ช่างสิไปส่งพอนอนก่อนครับ
ไปส่งพ่อ อันนี้ก็ให้แล้วเนาะพ่อเนาะอยู่หน้าเวทีให้ละเส้นหนึ่งเนาะ ของพี่หน่อยที่โทนเรียกไปเอาเนาะ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณพี่หน่อยครับนะครับ มันขอ ขออัน ขอโทษหลายๆพี่หน่อยนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้คล้องหน้าฮ้านนะครับ เขมก็เลย เขมก็เลยเอาให้อาจารย์ทินนะครับ อาจารย์ทินมา อันให้เพิ่นนะครับ โอ้ หมอลำดังมาร์คจิรพันธ์แว่นละเว
คนละคนครับคนละคน
โอ้คนละคนบ่
ไอ้เขมก็ได้เนาะ
โอ้ขอโทษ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 เดี๋ยวลาทักหาครูเด้อ
ไอ้ก๊อฟ
ยกไปแล้วยกไปแล้ว เดี๋ยวหนูทักหาคุณครูอืมนะครับ โอ้ มางามแต่สอดออกไหม
พี่จินโอ้นี่ไง
ของน้องจีน
ถือมือนี่ไปใส่รถน้ำ
ใครคะเขาถึงน้ำปลาใครเขาถึงน้ำปลาจ้า
ไปใส่นี่
คือสิได้หอนี่ตัวไปยัง
กลับบ้านเมื่อไหร่
เออนี่ตัว
กลับวันไหน
คงจะวันสองวันสองวันนี่แหละ
กลับบ้าน
ย้อนอยู่นี่ก่อน ไปครับได้บ่
ก็ ยังยัง
อ่ะ
ยัง
สวัสดีครับ กลับดอกยังมือให้สิกลับ
จักมือสองมือ
เออ
อีกจักมือสองมือ
สิไปเล่นน้ำสนอก
ฮะ
สิเป็นห้องน้ำสนอก
ไปบ่
ไป
มาไหมของผู้ใดแน่นี่
อืม
ของผู้ใดแน่นี่ของผู้ใดแน่นี่
นี่ล่ะของของคนนี่ล่ะ
สามกล่องดีบ่
หนึ่งสองสามแม่ของข่อยมีสาม
มี รถเข้ามาบ่ได้เนาะ
ข่อยมีสามของกินมีสองสาม
มันรถเข้ามาบ่ได้รถเข้ามาบ่ได้ถ้ารถเข้ามาได้ก็โอเคอยู่
มาบ่ได้เลยบ่
ได้อยู่มันเดี๋ยวรอจักหน่อยรอจักหน่อย
อุตส่าห์ได้เปิดวงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นมัน
อุตส่าห์ได้เปิดวงเลยแบบ
ที่แรกก็ว่าที่แรกไปขอน่ะว่าแจ้งเอิ้นเข้าไปรอบสองว่าตีสองบัดพอมื้อมาเล่นอีหลีว่าหกทุ่มนะครับ
บ่แจ้ง ที่แรกว่าแจ้งเลย
อืม
วันละมาตีสองแล้วก็มาหกทุ่ม
แม่
พี่เขม
ครับ
รอแทำมือนี้
เนี่ย
คือแจคลิปก่อนดิที่ ขึ้นบอ
คิดอยู่
คือกระจก
โอ้ยในกระเป๋าเอาแจกอาจารย์นักดนตรีเบิดละบัด
บ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวจั่งเอาเนาะ
มันบ่มีแขวดอกแดนเซอร์
เดี๋ยวจั่งเอาเดี๋ยวจั่งเอาให้อยู่ให้อยู่
หนึ่งสองสามสี่ได้ยินแม่แม่ได้ยินมันบอกเมื่อกี้เพิ่นแสกคอตุ่มเขาเนาะพี่เขมขอบคุณหลายๆด้วย
<laughs> แม่แม่ทาหยังนี่
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าเก็บของติ
เก็บของซ่อนแล้ว
เก็บของอ๋อนะครับ
ไม่ยังมากลับบ่
กลับอยู่แม่เบิ่งบรรยากาศนี่ล่ะยามหมู่เมือเบิดมันเป็นจั่งใดซั้นดอกอืม
ไปกันนะ
เอาย่องละบาดนี้ <laughs>
ใช่
มาศูนย์แท้ ย่องล่ะพี่น้อง
หมู่บ้านที่สองคลิปแหมนี่หน่อย
หลายแฮงได้คลิปเดียวนึงตัวมื้อนี้
ได้อหย่างเนี่ย
แลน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 แอดแลน
ใช่บ่บุทาน
ใช่ย่องไปเรื่อยแม่นุ่ยเพิ่นหนีแล้วบางหันแม่นุ่ยอยู่ นี่แหละเบิ่งน้องๆแดนเซอร์เขาเจ้ายกของนี่ล่ะอืม น้องๆแดนเซอร์เพิ่นยกของนี่ล่ะ นะครับบรรยากาศเนาะนะครับก็สำหรับวันนี้ นะครับ อ่าขอบคุณพี่น้องครับนะครับขอบขอบคุณพี่หน่อยด้วยนะครับที่ให้กำลังใจเนาะนะครับ ให้กำลังใจทีมงานอาจารย์นักดนตรีเฮานะครับแล้วก็ทีมงานตลกเฮา นะครับ เอาไปไหนนี่แม่โดมเอาไปหมู่เก้าบ่ อืม อ๋อครับ อ๋อครับครับ อ๋อ เอาละพี่น้องนะครับขอบขอบคุณครับนะครับขอบคุณความหักความแพงนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับเขมกมลชัย ลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณเอ่อ อ่าน้ำใจจากทุกหมองทุกบอนนะครับมาไล่ทุกพ่วงนะครับแต่แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็ อ่าเป็นคลิปให้ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นเนาะนะครับพี่หน่อยเพิ่นให้อาจารย์นักดนตรีมาจังพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ